Kleine Dummi, was miau? Was ist miau?
อุ้ยมัน
ไอ้
อ๋อ ไม่ขาล้างให้ด้วย ทำไมมันเราใส่ไม่เหมือนสามีใส่วะ
ไม่เจอกันนานนั้นเราอะ
เออนะ
Dida.
โอเค
Dida?
พันนี้อร่อย
Ja, Honig für Papa aus India.
ลูกยังอยู่ค่ะ เดี๋ยวย าโนจะเอาขยะไปทิ้งนะคะ ก่อนกลับ สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าๆจาก montenegro นะคะ วันนี้ก็จะเป็นวันที่เราจะออกเดินทางกลับเซอร์เบียแล้วค่ะ ก่อนที่เราจะกลับในอุ้มก็จะต้องเก็บความเรียบร้อยในห้องนิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นห้องอพาร์ตเมนต์ของเพื่อนของเรานะคะ หลังจากที่เก็บเสื้อผ้าสัมภาระเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะออกเดินทางกันทันทีเลยเพื่อที่ว่าถ้าเราออกสายนะคะ รถก็จะติดตรงชายแดนนะคะ ตรงตม.ระหว่างประเทศ montenegro กับเซอร์เบียนะคะ ระยะเวลาในการเดินทางนะคะ เราคิดไว้ว่าไม่เกิน 7 ชั่วโมงครึ่ง และระยะทางก็เพียง 350 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ แต่เราไม่สามารถที่จะขับเร็วได้จากทุกคน เพราะถนนมันคดเคี้ยวเลี้ยวรถเสี่ยงอันตรายเสี่ยงชีวิตมากเลยเนาะ ระหว่างทางนะคะ เราก็จะแวะซื้อผักผลไม้ข้างทาง แล้วก็จะแวะบ้านพ่อปู่ ค่ะเราจะแวะบ้านพ่อปู่นะคะ อัปเดตองุ่นดอกไม้ผลไม้แล้วก็ผักสวนครัวนะคะ พี่ๆขอกันมาเยอะมากเลยค่ะ แล้วอาจจะถึงบ้านค่ำค่ะทุกคน ดังนั้นนะคะ เราไม่รู้นะคะว่าเราจะสามารถไปรับโคล่าได้เลยไหม เรานะคะคิดว่าจะไปรับวันรุ่งขึ้นจะดีกว่าค่ะทุกคนเนาะ โคล่ากับลีโออยู่กับใครนะคะ มีคนถามมาก็โคล่านะคะอยู่กับเพื่อนบ้าน ส่วนลีโอก็เฝ้าบ้านค่ะ มีคุณป้ารัฐมิเลกับลุงอิมเรมาช่วยดูนะคะ ให้อาหารให้ข้าวให้น้ำทุกวันค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็มาร่วมเดินทางกลับเซอร์เบียกับพวกเราเลยจ้า มาเลยค่ะ
헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게 기억나지 않게 I still really fine. 다 잊었다 생각했는데 추억이 잠시 널 떠올린 거야. Still really fine. Hey, yeah. I can control. Hey, yeah. I miss you, baby.
너무 어려워. 항상 이별은 쉽지 않아.
Ja znam kako.
Hähnchenliebling.
A hinter mich.
เดินวนรอบรถก่อน มาหากาแฟ ให้ แวะซื้อของ วิวสวยมากเลยค่ะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้เราแวะพัก ซื้อ ขนมขบเคี้ยวนะคะ ที่ montenegro อีกประมาณ 80 กิโลเมตร เราก็จะ เข้า เขตชายแดนแล้วค่ะ แอปเปิลบ้านนี้ ให้ดูนะคะ สวยมาก สวยมาก เยอะมาก เยอะเยอะ คันนี้ไม่ได้สู้มาคัน <laughs> เอ๊ะทำไมมันเราใส่ไม่เหมือนสามีใส่ละ ทำไมล่ะ เดี๋ยวให้ยานอสมาดูดีกว่า ปิดกูปิดไม่ได้ แวะเติมน้ำมันก่อนเข้าเขตชายแดน montenegro และเซอร์เบียนะคะ ที่นี่จะมีคนมาเติมน้ำมันให้เรา
I sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. I sound really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었었나 봐. 난 네 옷을 또 보고 있어. Hey, hey, yeah. I can control. Hey, hey, yeah. I miss you, baby. Hey, hey, 난 좀 더 빨리 널 잊어야만 해. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게. I say I'm really fine. 다 잊었다 생각했는데 추억이 잠시 널 떠올린 거야. Still really fine. Hey, yeah. I can control. Hey, yeah. I miss you baby. Yeah. 너무 어려워. 항상 이별은 쉽지 않아. 우리 헤어졌던
กิโลละ
밤이
120
말없이
เอ่อ120 ดินาร์ แตงโมของเรา เราจะซื้อไป ซื้อ3 ลูก ไปด้วย รถของเรา
Imaš i onde sve čo.
ฮะ
Ima i onde.
โอ้อันนี้ก็โอ้เข้ามา
Koji god hoćete. Jedan namereno je 10 kg koji god vi hoćete.
เออได้นะ
Dida.
โอเค
Dida?
ยะ เลย แวะซื้อของกัน โอ้ยน่ากิน Ja, ich mach schon. Ja. มีกระเทียม ไทยบ้านเราเลยนะคะ โอ้โห น้ำผึ้ง อันนี้ใส่อะไรคะ น้ำผึ้งใส่อะไร พริกดอง พริกดอง อ๋อโอเคโอเค โอเค ซื้อพริกดอง
Šta ćemo još?
This will
So ne.
A 500, 500 evo.
เผ็ด
Die kostet fast 500, gell?
Ja.
Das ist teuer. Das nehmen wir nicht.
Nimm den normale oder was?
Gar nicht.
Warum? Und was für Papa?
Ja, Honig für Papa, was nimmt er?
Okay.
So ein und so ein. Wir haben ja genug.
Ja, okay. Ja, nur für Papa.
Ja, welchen?
Egal.
1200. A ovo? Neće, jel?
Ne, ovo ne. Hey, kostet 10 Euro, gell?
Aha. Ja, Honig ist teuer. Ja, Papa, eine reicht.
Piše tu, Elina Ladno. Umeš da čitaš poruku za
Wie viel kostet das Stück?
Das sind die Schafe. Weiß ich nicht. Das sind die Schafe. Frag mal.
Pa zovni me za 10 minuta. Dok ja nađem telefon da
Pasul.
Ja.
Ajde, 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 čao, čao.
Wie piše to, ne?
Da, da.
Und wie viel? Sie hat gesagt, der da?
Pasul.
Eine?
Ovaj je 1000 dinara.
Das ist 10 Euro.
Aha. Aber die ist schon alt, guck mal. Die ist nicht schön.
Evo ova. Ali je baš tu.
Diese?
Eine.
<laughs> Kostet pro Stück. ราคา
Ima da skače posle samo.
Du hast gesagt, die ist sehr scharf. Sehr
Ja, okay. Okay, dann esse ich nur. So.
Četiri.
Dobro, 80.
Ej, sad je to sve mislim.
มัน มันจะ ไม่ทำไมไทย Kann eine probieren? Kann eine? Okay, <laughs> ขอชิม ไอ้ อ๋อ ไม่ขาล้างให้ด้วย มาละ ชิมบังค่ะชิมบัง อืม
A ti ga vodi.
Hier. Sehr süß.
Ich muss eh aufs Klo. Hier hast du normal.
เราต้องกดบัตร จ่ายค่าผ่านทางด่วนนะคะ ไปกันเลย จะถึงบ้านแล้ว
So, das ist gut. Im Schnee fährst oder berghoch, dann ist gut, wenn du im Vierer oder Allrad ankommst.
Samo tako, ono što bez ičega.
ไม่ค่อยของเราเอาพี่ๆมาอัปเดตองุ่นนะคะ <laughs> มีคนมาจอบกินพวงนี้จนจะหมดแล้วอ่ะเรากินด้วย
I šta je sa, kaže,
อร่อยคุณพ่อมีหมาอีกตัวนะคะแต่ตัวเนี้ย มันก็ชื่อเลโอเหมือนกันตัวเนี้ยเขาชอบ แล้ว เขาเป็นน้องหมาตัวเมียนะคะเขาชอบ เห่า เห่าไม่เท่าไหร่ค่ะแต่เขาชอบ เขี่ยดินนะคะเป็นหลุมๆเนาะ คุณพ่อก็เลยต้องมัดนางไว้ค่ะ อัปเดตองุ่นนะคะที่พี่ๆบอกว่าให้พามาอัปเดตแต่องุ่นตอนมันสุกแล้วทำไมมันไม่สวยมันมีแมงอะค่ะ เรามาอยู่ที่บ้านพ่อปู่กันแล้วนะคะขับรถมาจาก montenegro ออกจากโรงแรมนะคะอพาร์ตเมนต์ 6:30 นะคะมาถึงนี่ เกือบ5 โมงค่ะพี่ๆเหนื่อยมากเลยนะคะ เราแวะมาบ้านพ่อปู่เอา ของที่เราแวะตลาดเมื่อกี้อะค่ะ เอามาแบ่งกันเนาะบางคนคุณแม่คุณป้านะคะบอกว่ามาบ้านพ่อปู่บ่อยๆเพราะว่าแกปลูกดอกไม้ต้นไม้เยอะสวยเนาะ ถ้าจะให้อัปเดตน่ะพี่ๆค่ะมันใช้เวลาเยอะอุ้มก็เนี่ยค่ะเอารวมๆไปเลยแล้วกันเนาะค่ะนี่นะคะดูเลยค่ะ อัปเดตนะคะ องุ่น อันนี้คล้ายๆว่านหางจระเข้ เนี่ย นี่ ซูชินี่หรือฟักทองอ่ะน่าจะเป็นฟักทองนะคะเนี่ย ฟักทองพันธุ์อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยฟักทองค่ะแน่มะเขือเทศปีนี้ไม่ค่อยสวยเนาะ ถั่วค่ะเต็มเลยค่ะพี่ๆ โอ้ยเยอะมากเลย ให้พ่อก่อน อ่ะ
Velike, to.
พอละพอละ
No,
เน่
no. Ljuto, ljuto. Aha, hot, hot, hot.
เผ็ดมากเผ็ดมาก เนี่ย no
No, dosta.
นาย
Dosta.
อ๋อ
No, dosta.
มาโดสตาอะไร
Dosta.
นี่ค่ะพันธุ์นี้หวานเหมือนน้ำผึ้งเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะไว้ชิม เนี่ย นะคะ นี่เลย
To pečeš na tepsiju lepo.
กลิ่นเหมือนน้ำผึ้งด้วย
Pa
ว้าว เป็นองุ่น สวยมาก
พันธุ์นี้อร่อย ไม่เจอกันนานนั้นเราอะ
Polovni dizel,
Ako ga sredi, da ga možda prodam.
ใครน่ะ
아무렇지
ใครน่ะ ไม่เจอกันก็ตั้ง12 วัน
모르게
ใครน่ะ
또 티가
อ๋อ
나 봐.
เปิดไฟก่อนเหรอ
시간이 길었어.
โอ้ทุกอย่างยังอยู่ โอ้ย เบลของหมามี่ ลูกยังอยู่ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราถึงจะไปรับโคล่ามาจากบ้านเพื่อนบ้านนะคะ อุ้มกับแฟนอุ้มต้องขอขอบคุณพี่ๆนะคะ เพื่อนๆทุกคนเลยที่อยู่ร่วมเป็นเพื่อนเดินทางกับพวกเรามานะคะ ตั้งแต่6โมงเช้าตอนนี้นะคะพี่ๆ อีก 20 นาทีนะคะ จะ1ทุ่มแล้วก็ดูสภาพอุ้มไปค่ะเหนื่อยมากเลยเหมือนจะเมารถด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่าขึ้นเขาแบบ เป็นพันๆโค้งเลยค่ะพี่ๆ เป็นพันจริงๆเลยนะคะ ไปแล้วค่ะ โชคดีมีความสุขกันทุกคนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ อู้ยลูกอุ้ย คุณป้าดูแลหนูดีไหมลูก โอ้ โอ้ยไม่ต้องเช็ดขี้ตาให้โอ้ ย เฮ้ยไปค้นสมบัติกันค่ะ ไปลูก
I miss you, baby.